เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
สวัสดีค่ะ 8:01 น.มาติดตามข่าวกับดิฉันจิตติมาคงชงจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ร่วมด้วยช่วยกันสู้วิกฤตโควิด -19 ลดความเสี่ยง รับผิดชอบตัวเอง รับผิดชอบสังคม
นายแพทย์ชลน่านมองนะคะก็ว่าการออกพรกฉุกเฉินช้าเกินไปค่ะอาจจะไม่ตอบโจทย์การสกัดกั้นการแพร่ระบาดของโควิด -19 มองอาจจะทำให้ควบคุมได้ค่อนข้างยากมากขึ้น นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสน่านและในฐานะรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ค่ะถึงข้อบังคับการประกาศใช้พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพ.ศ. 2548 หรือพรกฉุกเฉินค่ะว่ารัฐบาลมีการประกาศใช้พรกฉุกเฉินล่าช้าเกินไปค่ะสำหรับการสกัดกั้นการแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 เพราะหลังจากที่มีการประกาศปิดสถานบริการต่างๆไปก็ทำให้ประชาชนเริ่มเดินทางกลับภูมิลำเนาเป็นจำนวนมากและเมื่อมีการประกาศว่าจะมีการใช้พรกฉุกเฉินก็ยิ่งทำให้ประชาชนนั้นตื่นตระหนกทำให้มีการเดินทางกันอีกเป็นจำนวนมากดังนั้นการประกาศใช้พรกฉุกเฉินในตอนนี้จึงไม่ตอบโจทย์การปิดกั้นแหล่งการแพร่ระบาดของเชื้อแต่เหมือนเป็นการซ้ำเติมให้คนออกจากพื้นที่เสี่ยงมากขึ้นซึ่งจะทำให้การควบคุมการแพร่ระบาดนั้นยากมากยิ่งขึ้นทางนี้นายแพทย์ชลน่านกล่าวต่อนะคะว่าการหยุดการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 นั้นส่วนตัวมองว่าหากมาตรการต่างๆของรัฐบาลที่ออกมาก่อนหน้านี้มีความเข้มข้นและดีพอก็ไม่จำเป็นต้องประกาศพรกฉุกเฉินแต่อย่างใด ไปดูต่อกันที่สภาพอากาศค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาก็เผยนะคะทางภาคเหนือภาคกลางช่วงนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะคะถึงร้อนจัดส่วนภาคอีสานกับภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าคะนอง กรมอุตุนิยมวิทยาค่ะพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าประเทศไทยตอนบนช่วงนี้มีอากาศร้อนโดยทั่วไปนะคะกับมีอากาศร้อนจัดเลยค่ะในบางพื้นที่ทั้งภาคเหนือและก็ภาคกลางค่ะโดยจะมีฝนฟ้าคะนองในภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับภาคตะวันออกนะคะขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลสุขภาพด้วยค่ะเนื่องจากว่าอากาศค่อนข้างร้อนถึงร้อนจัดทางนี้นะคะก็จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำค่ะเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนนะคะประกอบกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับภาคตะวันออกค่ะจึงทำให้ทั้งสองภาคนี้นะคะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในช่วงนี้สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะช่วงนี้มีอากาศร้อนนะคะในตอนกลางวันคนกรุงเทพต้องอยู่กับอุณหภูมินะคะตอนนี้ต่ำสุด 26-28 องศาเซลเซียสแต่ถ้าเป็นอุณหภูมิสูงสุดค่ะ 33-39 องศาเซลเซียสเลยค่ะส่วนเรื่องของฝุ่นละอองในระยะนี้นะคะลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคกลางรวมถึงกรุงเทพปริมณฑลก็มีกำลังแรงขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นทำให้การสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันลดลงไปค่ะภาคเหนือตอนบนอากาศลอยตัวได้ไม่ดีในตอนเช้านะคะจะมีฝุ่นมีหมอกอยู่บ้างส่วนมากจะเป็นตอนบนของทางภาคเหนือค่ะ จบการเสนอข่าว 8:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.